สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ กับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่คนครับ แลงนี้ก็มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็ถึงเวลาครับ ตี้น้องซุนฮีจะมากิ๋นข้าวกิ๋นเหล้า ทำกับข้าวหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้คู่กู้คนนะครับ แลงนี้ก็เป๋นเมนูกับแกล้มนะครับ มาต๋ามคำขอของอ้ายอำนวยหรืออ้ายไก่เนาะครับ เปิ้นขอมาเมินแล้วครับเนาะ กับเมนูหลู้หมูครับ บ่าลางเปิ้นขึ้นแพะขึ้นป่าหายจ้อยก้า เปิ้นขอมาเมินแล้วบ่ได้เยียะหื้อเปิ้นเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาเยียะหื้อเปิ้นได้เลยครับ นี่ครับ หลู้หมูแบบเมืองๆ ของตังเหนือเฮานะครับ นี่ก็จะเป๋นเส้นหมี่ทอดกรอบนะครับ นี่ก็กระเทียมเจียว นี่ก็เป๋นเครื่องในหนังหมูตี้เฮาไปทอดกรอบนะครับ นี่ก็เป๋นมันหงานหรือมันลำคอมันเนาะครับเนาะ นี่เฮากิ๋นดิบ นี่ก็บ่าแก้วครับ นี่ก็ใบมะกรูดทอด นี่หอมป้อม ต้นหอม ผักไผ่ หอมด่วนนะครับ นี่น้ำพริกลาบตี้เฮาไปคั่วไปหมี่นะครับ น้ำพริกลาบ จะกิ๋นลาบกิ๋นซ่านี่เฮาก็ต้องกึ๊ดเถิงน้ำพริกลาบแม่นวลจันทร์นะครับ สุดยอดครับ ไอ้น้ำพริกลาบของคนเหนือครับ นี่ก็มีน้ำกระเทียมเจียวครับ หมูตี้เฮาเอาไปลาบเรียบร้อยนะครับ นี่นะ สุดยอดครับ แลงนี้ครับ มา เฮาก็มาน้ำพริกใส่ก่อนเลยครับ นี่ก็เป๋นเลือดนะครับ เลือดเฮาไปกั้นกับใบจะไคร้นะครับเนอะ กั้นกับใบจะไคร้หื้อมันหอมเพื่อลดความคาวนะครับเนาะ นี่ คนนี่ลงไปเลย โอ้โห คือครับ แลงนี่คือสุดยอดนะครับ นี่นะ หลู้หมูแบบเมืองๆ ของคนตังเหนือเฮานะครับ นี่นะ กับแกล้มเนาะ ถ้าเจ้าหมู่บ่มาหา เฮาก็หิ้วไปหาเจ้าหมู่เอา <laughs> ครับ น้ำกระเทียมดอง นี่ครับ ใส่ไปเพิ่มความหวานความลำนะครับ นี่นะ นี่ นี่แหละครับ นี่ เฮาก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานครับ
รีวิวของนี่แหละ
ครับ นี่ครับ นี่ ตักใส่ถ้วยครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็มากีบหยังใส่ครับนี่ เป๋นหมากแก้วเนาะ มันหงาน เครื่องหมี่ทอดกรอบนะครับ เพราะว่าเฮาต้องทอดไว้ก่อนนะครับ ถ้าบ่ทอดไว้ก่อนนี่มันจ๊านะครับ เยียะคนเดียวนี่เนาะ หลายชั่วโมงครับ นี่ นี่แหละครับผม นี่ ไผ่หอมด่วนใส่ไปนักๆ หลายๆ ครับ มันจะได้หอมครับ มา บ่ได้กิ๋นนี่เมินนะครับ นี่นะ ลูกวันนี้ สุดยอดครับ ใผบ่กิ๋นก็เอาจิ๊นไปคั่วหื้อก่อนนะครับ มาเป๋นลาบคั่วหมี่เนาะครับเนาะ มา ก่อนกิ๋นลาบกิ๋นซ่ากั๋นมาหื้อสักแป่งนึ่งครับ <laughs> ค่ำมาแลงมาเยียะหื้อลูกเมียด่าพ่องเนาะ <laughs> เด็ด มา สุดยอดครับ แลงนี่ไปพอแล้วครับ บ่มีของกิ๋นจ้ะครับ มาครับ เอาเหล้ามาตวยเน่อครับ กำมัน ก่อนจะลาป้อแม่ปี้น้องไปครับ กำใหญ่ๆ เลยนี่ สุดยอดครับ แต่ว่าขอยำฮกฮัวกับแก๋งกระด้าง เดี๋ยวผมมีเวลา เดี๋ยวผมเยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะครับเนาะ แลงนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อนนะครับ ผ่อเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา เดี๋ยวกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหื้อน้องซุนฮีด้วยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องผ่อเพจน้องซุนฮีแล้วก็ลองเอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำครับ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีเตะครับ